ああ笑って君と夢を見たいから。記憶が灰になっても未来へつながら悲しみにとらわれ動けなく。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่เนาะนะครับอ่าแคนโกพาลาดินนั่นเองครับการ์ดใหม่ก็จะมีชื่อว่าราชสีห์แห่งการกอบกู้แกนเอเซลซิซอนั่นเองนะครับก็อ่าเจ้าแกนเอเซลซิซอนะครับก็จะเป็นอ่าเหมือนเหมือนกับเป็นการ์ดแห่งความหวังเนาะนะครับสำหรับอ่าเหล่าบรรดา fighter ทั้งหลายนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้นะครับอ่าสิ่งที่อ่า คนเล่นเนี่ยคือเขารำคาญลิงโจ๊กเกอร์กันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าลิงโจ๊กเกอร์เนี่ยคือมันมีการล็อกนะครับแล้วก็มีการเออเหมือนกับแบบในการตัด combo นะครับเออในในทางอ้อมนะครับโอเคนะนะครับก็คือตอนนี้คือคน อี เอ็น นะคือเขาอยากจะให้เข้ามากเลยนะครับนะสำหรับตอนนี้นะครับก็อ่าสำหรับคน อี เอ็น นะครับก็อ่าโปรดรอไปก่อนเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าเพิ่งถึงไอ้นี่เองใช่ไหมเพิ่งถึงอ่าเจ้าลิงโจ๊กเกอร์แบบแรกอยู่ใช่ไหมล่ะอ่ะก็ให้ท่านผู้ชมรอไปก่อนนะครับรอสักอ่าประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนาะนะครับนะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวการ์ดปลดล็อกก็จะมาอีกการ์ดใบหนึ่งนะซึ่งอ่าการ์ดอันนี้คือเป็นของ ไอ จี เนาะก็จะชื่อว่าอ่าเจ้าวอนาแซงทอรี่นะครับนะอ่ะ ซึ่งอ่าตัวละครที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าอ่าทาคุโตะนั่นเองนะครับในอ่าเหมือนกับเป็นร่างแบบร่างปกปกติอ่ะท่านผู้ชมครับนะอ่ะ อ่านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของตัวแรกครับ skill ของตัวแรกก็จะมีชื่อว่านะครับอ่าเจ้าอัศวินแห่งความมุ่งมั่นโทสครับ skill ของโทสก็คือใน turn ของเรานะครับอ่าถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นเอเซลนะครับ unit ตัวนี้จะได้รับพลัง power นะครับเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับคือ skill นะต้องอยู่แถวหน้านะนะครับถึงจะอ่าใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะกดโจมตีไปครับซึ่งอ่าเจ้าแกนเอเซลซีซอสครับมีอ่ามีการถูก nerf อ่าถูก buff ดีกว่าเนาะเรียกว่าเป็นการถูก อืมเรียกว่าผมขอเรียกว่าเป็นครึ่งครึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับก็คือมีการถูก nerf นะครับแล้วก็ถูก buff ด้วยนะครับในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งการถูก buff ของเจ้าแกนเอเซลเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการหงาย damage zone นั่นเองนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของอาร์ครับแคเรียนะครับก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับ boost ให้กับอาเอเซลนะครับโจมตีเข้า hit vanguard เนาะนะครับทำการ counter blast หนึ่งใบนะครับนำ unit ตัวนี้เข้าสู่ zone ครับเปิดดูการ์ดสี่ใบบนสุดของ deck ของเรานะครับ call การ์ดจากนั้นนะครับแล้วก็ลงสู่อ่า rear guard เนาะนะครับในสภาพ wave นั่นเองนะครับก็คือเป็นสภาพแนวนอนนั่นเองเนาะนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ นะ โอ้ยเจ็บคอนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับขออภัยด้วยเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า skill นะครับของคัพแคเรียเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าแกนแอนเซลซิซอสกันดีกว่านะครับว่ามันถูก buff แล้วก็ถูก nerf ตรงไหนเนาะนะครับสำหรับอาการ nerf ก่อนนะครับผมขออาขอการ nerf ก่อนไปแล้วกันเนาะนะครับสำหรับการ nerf นะครับของเจ้าแกนเอเซลซิซอสก็คือจะเป็นการหงาย damage zone นะครับถ้าเป็นของจริงก็คือต้องอาเอาการ์ดใบเนี่ยไปหนึ่งนะครับเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็หงาย dam ใช่ไหมครับถ้าเป็นในเกมนี้ก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับก็หงาย dam ไปเลยนะครับนะประมาณนี้เนาะนะครับอืม ถามว่าการถูก nerf ก็คือเป็นการ call การ์ดแค่นั้นแหละนะครับถ้าถ้าเราอ่าถ้า rear guard ของเราไม่มีห้าใบนะครับ unit ตัวนี้จะไม่ได้รับพลังหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็ขีด้วยนะนะครับนะครับ
聖なる刃、忌まわしき闇の鎖を解き放て。輝く天空の戦士ライド、究極の獅子グランドエンゼルシザーズ。
อ่านะครับท่านผู้ชมครับก็อ่าขออนุญาตนะครับบอก skill ของตัวนี้ก่อนเนาะ
行け。
นะครับ skill ของอ่าแบ็คไลออนก็คืออ่าเมื่อ unit ตัวนี้ลงสู่สนามนะครับถ้า vanguard ของเราเป็นเอเซลนะครับและเรามี damage zone สี่ใบหรือว่าน้อยกว่าเนาะนะครับนำการ์ดใบบนสุดของ deck ของเรานะครับไปวางคว่ำนะครับที่ damage zone นะครับในช่วงอาจบ turn ของเรานะครับสุ่ม damage zone ของเราหนึ่งใบนะครับที่คว่ำอยู่นะครับอ่าไปกลับเข้าสู่ deck นะฮะ skill ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าแกนแอนเซลซิซอสกันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill ของเจ้าแกนแอนเซลซิซอสก็คืออ่า counter blast สองใบนะครับ unlock การ์ดทั้งหมดนะครับของสนามของเรานะครับเปิดดูการ์ดสี่ใบบนสุดของ deck ของเรานะฮะ call การ์ดนะครับอ่าหนึ่งใบนะครับลงสู่ช่อง rear guard นะครับจากอ่าถ้าเรามี rear guard นะครับอ่าครบห้าใบนะครับ unit ตัวนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้น หมื่น นะครับ critical เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจนจบ turn นะครับอ่ะฮะ
リミットブレイク。アンロック。スペリオルコール。
อ่านะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าแกนแอนเซลซิซอสนะครับข้ออ่า โอ้ยตีผิดท่านผู้ชมขอโทษนะครับ <laughs> ตีผิดอ่ะ ว้าวตีผิด
ヴァンガードにアタック。ファーストゲット。
ช่างมันเนาะ นะครับ <laughs> ตีผิดนะท่านผู้ชม
ドロートリガー。
<laughs> ที่จริงเราต้องเอาอ่าแถวแถวนี้ตีก่อนนะแถวด้านซ้ายตีก่อนนะเพราะว่าอ่าพลังมัน ไม่ถึงเออ <laughs> ได้ <laughs> นะท่านผู้ชมครับเอ่อขอโทษทีนะครับ ตีผิดเฉยเลยอ่ะนะครับ จบ turn ก็หงาย damage zone นะครับ ประมาณนี้นะครับถามว่าเจ้า Chaos Breaker นี่คือจะใช้ skill ได้ไหม ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราปลดล็อกไปแล้วนะฮะ skill อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเจ้าการ์ดใหม่เนาะนะครับสำหรับเจ้าแกนเอเซลซิซอสนะครับ เดี๋ยวอ่า เรื่องของการถูก nerf เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าเขียนไปที่อ่าคอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าพูดเนี่ยคือมันจะอธิบายยากนิดนึงนะครับอ่ะฮะอืม นะ ก็เดี๋ยวผมจะอ่าแสดงให้ท่านผู้ชมดูภายใน turn นี้แหละนะครับ เกี่ยวกับอ่าข้อเสียเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ไปเลยนะครับ
リミットブレイク。
อ่ะนะครับ counter blast สองนะครับ call Blaster Blade ลงมานะฮะ
スペリオルコール。
อ่ะนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีการ์ดในสนามครบห้าใบนะครับ แกนเอเซลซีซอสจะไม่ได้รับพลังนะครับ แล้วก็ได้รับคีนะครับ ถึงท่านผู้ชมจะ call ลงมาครบห้าใบแล้วนะครับ อ่าฮะ ซึ่ง skill ของเจ้าอ่าเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มคีเนี่ยคือมันจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับของเจ้าแกนเอเซลซีซอสนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ผมนะสำหรับข้อเสียเนาะนะฮะ อ่าคือจะเอาเจ้า Blaster Blade เนี่ยปิดก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าอ่าพระพระเอกของเราคือแกนเอเซลซิซอสนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือข้อเสียนะ ผมก็บอกไปแล้วเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าแกนเอเซลซิซอสนะครับถ้าผู้ชมคิดนั่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะส่วนตัวผมคิดว่ามันเก่งนะแต่ว่าถ้าการ์ดบนมือเราไม่มีมันก็จะ อ่า มีข้อเสียนิดนึงนะครับ ก็อ่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะก็เช่นเดิมครับเดี๋ยวผมจะเขียนอ่าข้อดีข้อเสียไว้ที่ใต้คลิปอ่าไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ trigger ที่แนะนำก็คงจะให้ใส่เป็น draw trigger นะครับจะก้าวไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่คีย์เนี่ยคือมันเกรงว่าอาการ์ดบนมือเราจะไม่พอนะครับในการ call การ์ดเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero นะครับแล้วก็การรีวิวการ์ดใหม่ไว้ได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า